กิจวัตร Trading Room วันที่ 14 ธันวาคม 2563 นะครับ วันนี้ก็ตลาดยังไม่ค่อยวิ่งนะ ยังไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรมากมายนะครับ มีที่น่าสนใจจริงๆ ก็จะมีปอนยูนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับผมที่มีการเปิดโดดพรวดขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าดูใน time frame ใหญ่ ก็ใหญ่อยู่ <laughs> จะบอกว่ามันก็ไม่ใหญ่มาก แต่พอดูก็ใหญ่อยู่เหมือนกันแฮะ M30 เนี่ยมันเปิดมาก็ถือว่าข้ามเส้น MA สำคัญนะครับ ตอนนี้ GU เนี่ยเขากำลังมีstory เรื่อง Brexit นะ ที่ตอนนี้กำลังคุยกันไม่ลงตัวนะครับ เขา ในข่าวเขียนไว้ว่า timeline เนี่ย deadline มันจะ meeting วันพฤหัสนี้นะ ตัว GU เนี่ยยังคงได้รับประเด็นกดดันจากเรื่องของ Brexit ต่อนะครับ ก็ดูจากการที่มันทำ lower high มาและ lower low มาแล้วนะครับผม มีแนวโน้มครับ มีแนวโน้มว่าอาจจะยังเป็นขาลงต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับ เพราะทำท่าจะตกลงกันไม่ได้ด้วย และ Brexit ก็จะจบวันที่ 31 ธันวาคมนี้แล้วนะครับ มีโอกาสที่จะเป็น hard Brexit นะ หรือ Brexit ที่ปอนด์เนี่ยออกมาโดยที่ไม่ได้ผลตอบแทนอะไรกลับมาเลยนะครับ ไม่มีดีลการโครงการค้าอะไรทั้งนั้น นะครับ ยูโรตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ เท่าที่ดูก็คือยัง sideway อยู่เฉยๆ ที่น่าสนใจคือออสครับ ออสเมื่อวันศุกร์เนี่ยผมได้มาคุยว่าเรามีกรอบตรงนี้นะ ที่น่าจะรับอยู่นะ ซึ่งก็ไม่ได้มีการทำ lower low นะครับ มีการเปิดโดดด้วยเมื่อเช้า แต่ยังไงก็แล้วแต่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเจ้าแท่งเนี้ย แท่งนี้มันเป็นแท่งปราบเลยอะมันทำให้เรารู้สึกว่าอารมณ์ในการขึ้นของ AUD นะครับ มันยัง limit อยู่ ถ้าดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้เขาขาวติดกันมา 1 2 3 4 5 6 7 8 แท่งนะครับ เขียวใหญ่ติดกัน 8 แท่ง ก็อาจจะเป็นช่วงเวลา sideway พักตัวของเขาไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ถ้าอยากจะเล่นออสยูนะครับ การเล่นในกรอบก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะ ซึ่งถ้าเรามองตอนนี้ก็จะเห็นโซนสีฟ้านะครับ ที่ผมตีไว้เป็นแนวรับและโซนสีแดงนะครับ เป็นแนวต้าน ก็ให้รอดูพฤติกรรมกลับตัวใน 2 กรอบนี้แล้วกัน แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ กรอบนี้มันยังสดใหม่อยู่ แต่ว่าในวันนี้นะ วันนี้หรือในสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะมีการ breakout เลือกทางได้ หน้าที่ของเราคือก็ follow ไปตามนั้นนะครับ แต่อย่าลืมว่าภาพใหญ่เขาเนี่ย ภาพ week เนี่ยเพิ่งเบรกหัวไหล่มานะ หัวไหล่ที่ไหล่มันเบ้ไปนิดนึงนะครับ โมเมนตัมขาขึ้นในภาพใหญ่ยังแข็งแรงอยู่ แต่ภาพระยะสั้นมันติดเท่านั้นเองนะครับ ถ้าอยากเอา safe จริงอาจจะ pending buy รอไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็รอดูกันว่าอาทิตย์นี้จะ match หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่าเราเล่นตรงนี้นะ เราอยากจะ TP ก็คง TP สักราวๆ300-400 จุดก็พอละ นะ เล่นสั้นๆไปก่อนนะครับ เพราะเรากำลังสวนเทรนอยู่นะ เล่น buy ตอนมันลงนะครับ โอเคสำหรับออสอยู่ประมาณนี้นะครับ ทองครับ ทองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมบอกว่าไม่ผ่านแนวต้านนอกติด supply zone ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ ก็ยังวิ่ง sideway ต่อไป สัญญาณล่าสุดของผมก็คือบอกว่าทองใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยก็เข้าสู่สถานะ sideway เต็มรูปแบบแล้วนะครับ ก็รอดูกันไป โดยปกติแล้วนะ ด้วยข้อมูลที่ผมทำมาเนี่ย sideway ชุดนี้จะไม่นาน นะครับ sideway ช่วงนี้จะไม่นานก็รอติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าเขาจะเอาทางไหนต่อนะครับคู่ที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยผมยกให้ GA นะ GOT นะครับ GOT เนี่ยถ้าเราดูใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยคู่นี้ผมเพิ่งปิดกำไรไปนะครับไอ short เปิดโดดคือไม่ได้มีสถานะอะไรคู่นี้แล้วนะถ้าจะเล่นอะไรผมว่าเรารอดู supply zone ก้อนนี้ก่อนนะครับว่าขึ้นมามีแรงพักไหม ถ้ามันทำท่าขึ้นมาแบบนี้ นะครับถ้ามันทำท่าขึ้นมายก low ยก high มาเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสครับที่แนวนี้จะรับไม่อยู่นะครับ มีโอกาสมากๆเลยแหละ นะที่จะรับไม่อยู่เพราะว่ามันมีการสะสมแรงมานะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดมัน พรวดนะพรวดขึ้นไปปื๊ดทีเดียวเลยเนี่ยอ่ะอันนี้ผมว่าเราเล่นได้เพราะว่าเด้งแรงผิดปกติซึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าไอตอนลงเขาก็ลงแบบลงแรงผิดปกติเหมือนกันถ้ามอง time frame day time frame week ก็ไม่ได้ผิดปกตินี่ แต่ว่าถ้าดูใน time frame ที่เราเทรดครับก็ต้องบอกว่าลงลึกลงแรงนะครับจังหวะเด้งก็อาจจะแรงเหมือนกันซึ่งเอาจริงๆก็ จาก low เนี่ยก็ 2,000 กว่าจุดแล้วล่ะก็ค่อนข้างแรงแล้วล่ะนะครับสรุปกราฟคู่เงินกิจวัตร Trading Room วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวันจันทร์ที่ยังเงียบเหงาอยู่มีแค่ปอนด์เปิดโดดจากอีเวนต์ Brexit นะครับที่คุยกันท่าทางจะ ดีลไม่ได้นะครับมีพฤหัสนี้ deadline นะครับ มี GA นะครับที่ผมวาด supply zone ไว้น่าสนใจนะครับและ AUD USD นะครับวาดโซนแนวรับแนวต้านไว้ชัดเจนนะที่เหลือยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรน่าสนใจให้เทรดเพิ่มเติมนะครับ จริงๆอันนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะผมก็เลยอยากจะฝากข้อความที่ mentor เขาบอกผมเนี่ยถึงเพื่อนๆที่ติดตามเพจกิจวัตรเทรดเดอร์นะครับ ว่าถ้าช่วงนี้เรากำลังเทรดอยู่อยากให้สำรวจจิตใจตัวเองนะว่าเรายังคงสนุกอยู่กับการเทรดอยู่ไหม ถ้าเรามีความเครียดมีความตึงหรือทำให้เราตัดสินใจได้ไม่ดีเหมือนเดิม ผมอยากให้เราทบทวนไปถึงวันแรกที่เราได้กำไรได้กำไรเยอะๆและเรารู้สึกสนุกกับมันให้ย้อนนึกถึงไปตอนนั้นครับ การเทรดเนี่ยโอเคมันเป็นเรื่องจริงจังมันเป็นเรื่องอาชีพมันจะต้องเครียดมันจะต้องกดดันใช่แต่การเครียดที่ดีคือการกดดันเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับ ไม่ใช่การเครียดแล้วโทษตัวเองว่าทำไมฉันถึงไม่ทำแบบนั้นทำไมฉันถึงไม่ทำแบบนี้แล้วเราก็จมอยู่กับมันแบบนั้นไม่เอานะครับ สิ่งที่เราควรจะทำคือสนุกไปกับมันตลาดเปลี่ยนอ่ะเราก็เปลี่ยนไปกับมันถ้าเราเปลี่ยนไม่ทันโอ้แย่จังเลยเปลี่ยนไม่ทันรอบหน้าลองใหม่ สนุกไปกับเกมเกมนี้ครับแล้วเราจะมีความสุขในการเทรดอย่างยั่งยืนนะครับสำหรับกิจวัตร Trading Room วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพจกิจวัตรเทรดเดอร์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ